สวัสดีครับ ผมเฉิน เด็กชายธนวัฒน์ ศิวัฒนากูลครับ อายุ สิบสอง ปี อยู่โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรีครับ เวลาผมมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า ผมชอบไปโซนวรรณนิเวศของไทยมากที่สุดเลยครับ แค่ได้ยินชื่อทุกคนคงสงสัยและอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ อ่า แค่ก้าวเท้าเข้ามา ทุกคนจะได้สัมผัสกับความสดชื่น และเย็นสบาย มองไปรอบๆ ทุกคนจะเห็นต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ที่ทุกคนคงไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าได้จำลองป่าถึงสี่ประเภทเลยนะครับ มีป่าดิบเขา ป่าเต็งรัง ป่าดิบชื้น และป่าพรุครับ ซึ่งข้างนอกจากนั้นด้านนอกยังมีการจำลองป่าชายเลน และพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยครับ จุดไฮไลท์ผมก็ของผมก็คือ ระเบียงกระจกด้านบนของน้ำตก และมองการไหลของน้ำลงมา มันเป็นภาพที่สวยมากเลยครับ ผมชอบไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า เพราะว่าผมชอบทำกิจกรรมหลากหลาย และการมาที่นี่ทำให้ผมได้ เปิดโลกกว้างของตัวเองมากขึ้นด้วยครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ Facebook NSMThailand กดติดตาม YouTube NSMThailand ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ